มันไม่มีกระสุนเลย
อืมเลยเลยวะ
เลยเลย
ฝั่งไหนฝั่งไหน
โอ้ป้อม เอ เค ไอ้เหี้ย
ออนแล้วนะ
อย่าอย่าอยู่บนฐานนะป้อม เอ เค ไอ้สัส ยังไม่เปิดนะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ความลูกซองหมด
ไอ้วันกิ้งต้องกิ้งอ่ะ อยู่นอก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 
เฮ้ย เก่งมาเก่งมา
โอ้โห
เดี๋ยวกูแปะฐานเอาป้อมไอเคร่วง
เฮ้ยมันชุบเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห กูตายในบ้าน
โอ้ป้อมหน้า
ต้องต้องแปะฐานทิ้งว่ะไอฟิล์มเอา ทิ้งระเบิดให้กูด้วยได้ปะ
ไปฐานทิ้งกี่ลูก
มันก็ มันก็จะไปเลทกูได้ระเบิดจากตัวมันสามสิบ
เท่าไหร่
เฮ้ยกูคุยกับเกมอยู่
สามสิบสามสิบหกลูกอะ
ไอ้วันหลังวันหลังวันหลังหลังหลัง
ไปฐานกี่ลูก
เอาระเบิดมาดิเอาระเบิดมาดิเอาปืนมาก็ได้ มึงทิ้งระเบิดตรงบล็อกทิ้งระเบิดตรงบล็อก
ได้หรอ
โอ้ชุบไอ้เหี้ย
กูหลังไอ้เหี้ย
ไอ้ดันดันไปดิดันดันดันไป
กูจะตายนะกูจะตาย
เจ็บจัดเลยมาสาชุบแล้ว
โดนเก้าหกไอ้เหี้ย
ฟิล์มถอยก่อนได้ปะ
กินยาก่อน ไอเคโคตรแรงอ่ะ
ฟิล์มหนีดิหนีหนีหนี
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยปืนเหี้ยเนี่ยยิงไกลอย่างเบาเลย
กูเสียชุบ
เออชุบหมดละชุบไปเมื่อกี้เนี่ย
เหี้ยของแต่
เออเข้ามาคุยกันเลย
ไอ้ไอ้ฟิล์มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว raid อีกฝั่งเดี๋ยวเดี๋ยวโยกมา raid อีกฝั่ง
แปดฐานไปโคตรเยอะเลยนะ แตกว่าฐานแตกว่า
ไม่แตก ไม่แตกไม่แตก
แปดไปสามสิบสี่สิบลูกแล้วอ่ะ
ฟิล์มหลังไอ้ตะวันหลัง
ต่อที่ต่อ โอ้โหป้อมสองป้อม นิวขอปืนได้ว่านิวตายเหรอ
ผมตายอยู่มุมซ้ายอะพี่ปืนอยู่ทางนั้นตรงนั้นอะ อยู่ทางไอเนี่ยซ้ายป้อมอะ
ไม่ห้องของมันโผล่แล้วไอ้เมื่อกี้
ฮะ วางนั่นแหละ
พัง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 
ด้านบน ด้านบนก็ลูกซองเลย
บนเปิดนะบน บนเปิดนะ
กูไม่ได้ครบนะไอ้ฟิล์มใจเย็น เอเคเหมือนพังไปสองแล้วปะ
เหลือ
ฟิล์มขอระเบิดได้ปะ เหลือกี่ลูกอะมึงอะ
เหลืออยู่ แปดสิบ
โอ้โหไอ้เหี้ยจะตายวะ ต้องเปลี่ยนฝั่งแล้วว่ะไอ้ฟิล์ม
อืม
ไอ้นิวเอาเอาม้าไปส่งไอ้ฟิล์มอีกฝั่งดิ
มันอุดไอ้เหี้ยยิงไม่ทัน
เย้ยเรียกไม่ขึ้น
เห็ดเห็ด
เลือดกูเหลือสี่สิบหกด้วยเย้ยต่อ
กูมียากูมียามาเอา สลบสลบ
ขึ้นพี่ขึ้น
มันจะวิ่งพ้นป้อม
ใครไม่มียา
ให้
มามาสลบสลบตรงบันได มาเลย
ผมขึ้นไปแล้วพี่เบียร์
เฮ้ยมันลากป้อมเอเคไม่ได้เว้ยไอ้วันถ้ามึงครบดีๆอะเห็นปะป้อมอยู่ข้างนอก มันอุดตายหมดเลย
เออ
ระเบิด
ไอ้วันเห็น
นิวแปะระเบิดบอกพี่ด้วยเนาะ
มันลากไม่ได้วันมันลากไม่ได้มันกดไว้
ยังไม่ได้แปะนะพี่
ว่าไม่เคพวกลูกซองบนยิงลงมาไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยว เดียวเลยครับ
ตกเนี่ยทั้งสองแล้วนี่นิวมาได้ดินิว
ไอวันมีไอฟิล์มมีระยาปะ ยากับระเบิดหน่อย
ถึงไงถึงไง
คือที่ไอ้ฟิลโคตรเยอะ
ยากับระเบิดหน่อย พอพอพอไปเลยไปเลยเหยียบหัวไปด้วย นิวนิวมาหน่อย
ไม่ได้เนี่ย
เคยป้อมลูกซองข้างบน บน
โหละ
ให้ไวให้ไวให้ไวนิวให้ไว
ให้ไวเลยนิว
เพราะมันยิงสไนโดนระเบิดตัวเองนั่นแหละ
แล้วพี่ถึงแล้วแล้วมาแล้ว
สไนระเบิดยังยิงไม่ลงเลยควายแบบ เกมแปดต่อ
ไว้เมาส์กูหลอนไอ้เหี้ย
บนหัวมีนะเว้ยระวังนะเว้ย
ตัวนะ มีตัวนะพี่เจมส์กำลังเข้าไปกำลังเข้าไปข้างใน
โอ้โห เตียงแตกเยอะจัดเตียงแตกเยอะจัดไอ้นิวเข้ามานิว
ไหวปะให้เข้าไปช่วยปะ
นิวมานิว
ตายสนามเบิดตายสนามเบิดตาย
พี่ยังไม่ถึงเลย
เร็ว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 
รีบไปรีบไปสนามระเบิดตายแล้ว
กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไปกำลังไป
รอมาอยู่นี่
รอบหน้ากูต้องทำบันไดมาด้วยแล้วเฮีย
เอฟเข้าไปศพเราสนามระเบิดอยู่ซ้ายมือ
เออกูกูต้องดูป้อมมี
เอาพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มขึ้นมา
จอดดิจอดดิ
ผมเข้าไม่ได้
นี่ไงเหี้ยแล้วเบิด
ไอ้ฟิล์มถอดถอดสั้นถอดออกจากแมวได้ปะ
ตายที่กำลังวิ่งไปเกิดไกลโอ้นิวรอเลย
เดี๋ยวแทงใกล้ให้
มันมันดึงป้อมไอเคมาแล้วไอ้เหี้ย
มันจะมันจะอุดเนี่ยมันจะอุดเนี่ยมันดึงป้อมไม่เคลียร์เข้าไปเนี่ย
โอ้โหเรียบร้อย เว้
ตรง
ยกูไม่มีระเบิด
ห้าผนังถึงบิ้วเลยพี่เกมหกผนัง
บิวอ่ะบิวเราอ่ะ
เออ
<laughs> บอกมันใช่ไหมบิวเรา
บิ้ วในบ้านอ่ะ
เร็วน้องเร็ว ว่าปืนขั้นเทพไหมมึงเลยเนี่ย อย่าไปตกใจมั้ง
โอ้ปืนส้นตีนไอ้เหี้ย
ยิงยังไงก็ตายน้องปืนเนี่ย
ผมว่าตาย
มึงสร้าง slope ยังไงกูขึ้นไม่ได้วะ ปึ๊บ
แต่ลบอะไรพี่อะสร้าง ผมไม่ได้สร้างพี่อะสร้าง
โอ้โห เฮ้ยน้องกูเจอบิวไปแล้ว กูได้ของกูได้ของไอ้เหี้ย ตายน้องตายหนึ่ง ตรง slope ซ้ายอ่ะ ไม่ขวา
ผมเกิดไม่ได้
ของเองอ่ะ
จะลบผมพี่ไอ้จะลบพี่อยู่ตรงพี่อ่ะ
เพื่อนมันยังไม่รู้เลยว่าพี่อยู่นี่ เอ้าชิบหายแล้วตกข้างใน ไอ้เหี้ย มันลงมาแล้วบอกพี่เลย
บิวพี่เกมบิวบิวบิว เกมลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
เว้ยแล้วพี่ไม่เห็นบิวไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ
เจือดเร็ว
อุ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้เร็วอึ๊บอึ๊บสวย
บิว
หรือไม่ได้น้อง
หรือไม่ได้พี่กิฟฟินไปแล้ว
อะไรมึง
ไอ้เหี้ยหายสัตว์
กูลืมแม่งเลย <laughs>
อย่างรั่วไอ้เหี้ย
กว่าพังหมด เอ็งมาเอาปืนที่พี่มาน้อง
เก็บก่อนเลย
เนี่ยนะนะ รอข้างเนี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย โกรธไอ้เหี้ยเขาโกรธเขาโกรธ ไอ้เหี้ยเหมือนไม่บ้องไอ้เหี้ย
หุ่นหลังคาหุ่นหลังคา มามามาเดี๋ยวเปิดหลังคาให้ เปิดหลังคา
ก็ถังยิงกันเลยนะคนมา
มาหลังคาดิมาหลังคาดิ
มันอุดมันอุดข้างหน้าพี่
โว้ยเอ้ย ตะวันหนีตะวันหนี
ก็ยิงกดหมดเลย
เข้าข้างในยังอ่ะข้างล่างอ่ะ
มันมีตัวอุดมีตัวอุดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมีตัวอุด
อุ้ยใครยิงกูเนี่ย วางระวังบิวระวังบิวระวังบิวดิ
กูจะวางผิดไปสัตว์
บิวบิวกูเห็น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 บิวเร็วๆมา
กระสุนหมดแล้วพี่กระสุนหมดแล้วพี่เกม
บิวก่อนบิวก่อน
หนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง เข้าดิเข้าดิ มาตาย
กูแปะแปะบิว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 
กระสุนผมหมดแล้วนะ
แปะผมแปะผมแปะผม พี่พี่เกมมันเปิดประตู
ใครได้บิวอ่ะ
กูได้บิวกูได้บิวกูได้บิว
มอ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 
แปะแปะแปะ
ว่าไม่ใครไม่รู้อ่ะ ฮะ
เรฟเรฟ
เอาเอาบิวไปซ่อนก่อนเอาบิวไปซ่อนก่อน
เฮลมีเฮลมีโบ
ไอทีมาตามหอก่อนได้ปะ
พี่อาร์ลูกลูกรถถังหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอเคพี่ผมก็หมดแล้ว
แล้วมึงมาซ่อนในตรงนี้น่ะลูกพี่เอ้ยมึงซ่อน
ได้บิวยังพี่
ได้ละได้ละ
เตะแตกแล้วใช่ไหมพี่
เออ ตะวันเอาบิวไปซ่อนไม่ใช่ไว้ตรงนั้น
เกมตีเต็มยัง
เสร็จแล้วพี่เสร็จละ แยกย้ายได้เลย
ไม่ใช่ว่าตีเต็มยัง
เต็มพี่เต็ม
ใครมีวิวอ่ะขอเข้าไปหน่อยนะ
เกมระวังเกมระวังมันขนระเบิดออกนะ
เออเข้าไปข้างในดิ ตีนตีนนั่งขึ้นนะเว้ย
ตรงนี้ยังไม่อุดนะ
ลงมันขนระเบิดหนีนะ รีบๆดูของก่อน
ใครใครมีวิวอ่ะขอเข้าไปหน่อยดิ
ช่วยกันเก็บดิช่วยกันเก็บดิ กำเยอะสัตว์ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์บ้านกูยังไม่มีเลยไม่มีสักแถวเลยดินปืนกำเยอะจัด เฮ้ยระเบิด เฮ้ยระเบิดไม่มีว่ะ
ไม่ตกใจหมดไอ้เหี้ยเกือบยิง
หุ้ยชั้นบนของลืมเลยเรียงเต็มอ่ะ เจอห้องเตียงมันละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยของเรายังไม่เท่านี้เลย กูรวยแล้วกูรวยแล้ว
เนี่ยของวิ่งห้องเนี่ย
เอาของไปรวมตรงกลางกันไปเอาของไปรวมไม่รู้ว่าใครเลทอะ
เอ๊ะมันเลทเหรอ ใช่ใช่ใช่
มันนะ
ไอ้หลังเลดไอ้หลังเลดที่นอนหมดเนี่ยเอาลูกบ้องไป
ว่า
โอ้โห โอ้สักกุหลอนเลยไอ้เหี้ย
นี่ไงระเบิด
เฮ้ยระเบิดป้อมบัตรม่วงเลยอยู่นี่หมดเลย